ทั้งหลายได้กราบไหว้สักการะบูชากับทางวัดเจ้าคณะจังหวัดอย่าง อันยิ่งยวด เดี๋ยวรอขบวนสักครู่นะครับก็จะมีขันข้าวตอกดอกไม้มากราบพระ นะครับเนาะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยรอเครื่องมือ ที่นั่งสักครู่เดียว เดี๋ยวจะมีนำมาถวาย ขอ ลูกเมือง อาราธนานิมนต์มากราบไหว้สักการะบูชาครับเข้าขบวนแห่ แล้วก็ค่อยเคลื่อนขบวนแห่ไปอย่างช้าๆครับไปยังบริเวณวัดพระบรมธาตุ แก่งสร้อย เป็นทุกคณะคณาเด้อโมทนาบุญพี่น้อง ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย Thank you very much นักศีลบุญชาวต่างประเทศทุกประเทศด้วยนะครับ ขอให้ได้รับผลบุญกุศล Good and happy happy นะครับแล้วก็ประเวณีปีใหม่เมืองล้านนา Good luck for you ทุกท่านครับ เอาเอาข้าวตอกดอกไม้ได้ประเคนที่ อาครูบาเจ้าได้นั่งนะครับ ครูยันเอาประเคนดอกไม้เป็นครูบารัตนา เอาล่องทางเรือนาวาเนอครูบาเจ้าศรีวิจัย หากข้าเจ้าทั้งหลายนะครับเนาะ ได้กราบไหว้ยกความยำแยงก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกที่วาราตรีเนอนะครับ ได้ กราบอาราธนานิมนต์ครูบาเจ้าศรีวิจัยเข้าขบวนแห่ ใหญ่หลวงครับพร้อมด้วยพุทธสีหิง ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่เอานะครับ ออกมาด้วยความทุกข์ยากลำบากนะครับนั่งเรือมาจาก เขื่อนภูมิพลอันดับเจ็ดของโลก ภาพนี้จะปรากฏไปทั่วโลกครับสวยงามจริงๆเนอะพี่น้องเนอะ ซึ่งในตอนเย็นวันนี้นะครับหลังจากที่ นักศีลนักบุญทั้งหลายเราทุกท่านจะได้ร่วมกัน โมทนา แล้วก็ประกอบพิธีอบรมสองข้อตามทิศนี้ ต่อไปนะครับเอาค่อยเคลื่อนไปอย่างช้าๆเนอะ สาธุ ทั้งเป็นเจ้าภาพลงทานทั้งบริการเรือทั้งเครื่องเสียง ไม่งั้นอาจารย์ก็ไม่ได้
มาจากไหนกันครับเนี่ย
อ๋อเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่อำเภออะไรฮะ
บุญโมทนาบุญนะครับลูกหลาน
อ๋ออยู่อำเภอเมืองเจ้า
อำเภอเมือง
เจ้าของเรือเฮียด้วยนะครับ
มากันเยอะไหมครับ
เจ๊ด้วย
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกมากันเยอะไหมฮะปีนี้
มากันสี่ห้าคน
อาจารย์ก็
สี่ห้าคนนะ
นะครับก็จะขึ้นไปข้างบนละขอบคุณโมทนาบุญ
แล้วรู้ได้ไงว่ามีงานวันนี้
เป็นลูกศิษย์ของครูบาสุชมพูอ่ะ
อ๋อเป็นลูก
มามาตามมาตามกับครูบาสุชมพู
อ๋อครับ
รวยด้วยกันแบบนี้ทุกท่านเนี่ย อ่าแล้วก็พระบรมธาตุเจ้าเกศสร้อยจำลองนะครับ อ่าซึ่งทำผลิตด้วย อ่า